พอผมเสนอไปแล้วคุณเป็นอะไร
คำพูดคำจา
ถูกพี่เบิร์ดกูกำลังจะพูดเลย
กระสุน300 แม็กข้อ 2กล่องซ่อม 2,000 กล่องข้อ 3 ให้สภาสตัดสินครับได้กี่ใบ
คือคุณจะฟังไหมครับเนี่ย
อันนี้คุณเป็นสภาเหรอ
เตียโกนะเตียโกนะเตียโกนะ <laughs> อย่าบอกนะ20อย่าบอกนะ20 20โอ้ ร้องเลยกูอ่ะ20เหมือนเล่นเทียซิลอ่ะ
ทั้งหมด
ลุ้น ลุ้น
35 ใบหลังรี
อุ้ย ขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GGB Studio นะผมสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวพาทุกคนเนี่ยไปชม story ที่ต้องบอกว่าเกิดขึ้นเร็วแล้วก็จบเร็วนะครับผมเป็น story ระหว่างเสียไม่ได้กับนมผงในสตาร์ทาวน์นั่นเองสำหรับ story นี้เกิดมาจากเหตุการณ์ที่เหมือนกับขี่รถชนกันนะครับผม นมผงน่าจะไปชนฝั่ง SMD แล้วก็ตกลงอะไรกันไม่ลงตัวด้วยคำพูดอะไรต่างๆ ก็มีประเด็นอื่นๆเข้ามานะผมก็สรุปไปคุยที่สภานะแล้วก็สภาตัดให้เล่นที่ 35 บาทประกันนะครับ fight แรก fight เดียวจากที่ผมดูเมื่อคืนผมอาจจะดูไม่จบแต่ก็น่าจะมีแค่ fight เดียวนะ fight ที่นมผงรออยู่ละแล้ว SMD เนี่ยเข้าไปหานะครับผมก็ fight นั้นต้องบอกเลยว่า รวดเร็วเร็วมากนะผมก็คือไม่ต้องพูดอยู่แล้วในเรื่องของ skill อะไรต่างๆ ผมมองว่าทรัพยากรต่างๆ ก็คือ SMD เหนือกว่าทุกอย่างอยู่แล้ว story นี้ผมมองว่าคือเล่นแค่แบบสนุกสนุกเหมือนกับกระชับมิตรดีกว่านะผมมองอย่างนั้นนะจากที่ดูก็ fight แรก fight เดียวหลังจากนั้น SMD ก็เหมือนไปดักออกตู้อะแล้วก็เก็บตัวหลุดไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสกอร์มันจบที่ 35-0 นะผมเดี๋ยวพาทุกคนไปชม fight แรกกัน ว่าเป็นยังไงบ้างแต่ผมมองว่ามันเร็วมาก fight แรกเหมือนนมผงเหมือนอยู่ไม่เยอะด้วยอะประเด็นอะไม่รู้ดิผมมองว่าหรือว่าครบก็ไม่รู้นะแต่ดูเหมือนกับล้มเร็วมากนะครับผมแล้วดูบางๆไงไม่รู้โอเคไปชมคลิปพร้อมกันครับไป
ลงอีกลงอีก ปืนยิงไม่ออก ลงหมดลงหมด
ลงนะลงฝั่งเพื่อนดิลงฝั่งเพื่อนลงฝั่งเพื่อนลงฝั่งเพื่อนลงฝั่งไอ GGB อ่ะ GGB ฟ้าลง
ไปแล้ววู้
มานี่ ไอ้มึงมานี่ดิมึงมานี่ดิเป็นเหี้ย
เอาเดี๋ยวมาเอาลำไปลูกลำไปลำไป
ลียา โซโกโกโกซา กูตายกูตาย
มึงเสียงดังเหรอไอ้สัสไอ้เหี้ยมึงเสียงดังเหรอ
ลำไปบาลำไปลูกลำไปลำไป ลำไปลำไป
เสียงดังเหรอมานี่ มึงเสียงดังเหรอ
ใจเย็นใจเย็น
เล็กๆน้อยๆไม่จ่ายเลยนะ
วันนี้แคส
หาตัวปืนหาตัวปืนไหมกูหน่อย
เทียบเล่นกับควาย
พี่ครับพี่
มารวม
เอามารวมเอาศพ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 มารวม
ฮัลโหลฟังเบิร์ดไปเอาตัวปืนกับตัวไม่มีปืนไปแยกกันไปตรงกลางตรงกลางตรงกลาง
ไปจัดการรถให้เรียบร้อยก่อน SMD จัดการรถให้เรียบร้อยก่อนไปเช็ครถ เดี๋ยวเราปล้นก่อนนะปล้นก่อนแล้วก็จัดการรถแล้วก็ไอ้นี่
เว้ยก็ตื่นกูยิงไป10 กว่านัดไอ้เหี้ย
ทำไมเขาน้อยจังวะ
รอ เช็ครถหลุดด้วยนะเช็ครถหลุดด้วยนะเช็ครถหลุดด้วย
มีปืนปะตัวนี้มีปืนปะเนี่ยมีปืนไหม โอเคเดี๋ยวกูปล้นเอง อันนี้ปล้นใช่ปะ มีปะมีตัวปืนไหมเอ้ยมีปืนไหม
ไม่มี ผมไม่อมนะเอาศพไปเอาศพนี้ไปเอาศพนี้ไป ไม่ด่าเอาศพนึงเอาศพนึงเอาศพนึงศพนี้ศพนี้เอาศพ
ไม่มีใครพกปืนเลยเหรอตัวปืนมาหน่อยดิ โอ้ห่วยไอ้เหี้ยศพไม่พอถึงมือกูโอ้ไอ้เหี้ย
บัตรไม่เอาศพเหรอบัตร
เฮ้ยอยากอุ้มอยากอุ้มมาอยากอุ้มอ่ะขอศพมึงได้ไหมโอ้โหศพไม่ถึงมือกูพระเจ้า
ออกไปข้างนอกก่อน
วิ่งมาบอกกระเป๋า
อ่ะเอ้ย1006พี่
รอยิงพี่ก็
ชีวิตแค่โดนทำร้าย
บ้านเต็ม มี
เป็นไงกันบ้างครับหลังจากที่ได้ชม fight ไปแล้ว ก็ตามภาพเลยครับ ค่อนข้างที่จะต่างกันอยู่แล้วนะผมในเรื่องของ team fight นะผมอันนี้ไม่ต้องพูดถึงเนาะก็ดูให้เป็นสนุกสนุกละกัน หลังจากนั้นเองนมผงก็เข้าตู้ไปหลายเคส แล้วก็โดน SMD เนี่ยไปดักออกตู้ตลอดนะผมก็คือไม่สามารถที่จะสร้างจังหวะของตัวเองได้เลยหลังจากนั้นก็คือเป็นฝั่ง SMD ที่ควบคุมสถานการณ์ได้หมดเนาะจนชนะใน story นี้ไปที่ 35-0 นะครับผมสำหรับสกอร์เนาะก็โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆ ผมพูดถึง story ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ก็มี story กับแก๊งใหญ่เจอกับแก๊งที่ระดับ tier ที่ต่ำลงมาหรือในระดับที่อาจจะไม่ใช่จักรพรรดิกับจักรพรรดินะผมอาจจะมี story แบบนี้ให้ได้ชมนะผมมองว่า story ใหญ่อาจจะต้องรอไปถึงเดือนหน้าเนื่องจากมีกิจกรรมนั่นเองใน All Star Arena นะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับคลิปหน้าครับสวัสดีครับ